ขับรถ
เอาเรื่องกันได้เอาเอา
รถพิสดารนะครับ
เดี๋ยวแต่อะไรจะได้ปะ อ๋อแต่มัน
เกือบติดครับ มีเทอร์โบมอเตอร์ไซค์นะครับ
คนมันเครื่องสิ
เครื่องเวฟร้อยยี่ห้า
โอ้น้องครับ ก่อนนุ่ม
จะยินดังๆ จะยินดังๆเนี่ย
ไม่รู้จะติดหรือเปล่า
กูกันอันเจ้าปอบอะไรนี่บ่
ดูตัวช่าง
นี่
ก็รู้แล้วครับ
คุณสร้างก็ติดแล้ว
ขาโหด ขาโหด
คุณสร้างก็ติดแล้ว มันตัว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 เป็นครับเดี๋ยวไปหยุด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 
เอาเทอร์โบรถยนต์มาติด
นั่นไง
บอกว่าคนที่ทายไปเทียนเนี่ยเทียนนานยังอีกทีเลย เดี๋ยว คุณเทียมก่อน เทียมมาจากมันนี่เลย
เออขึ้นว่าช่างกลางเชียงยืนเลยไอ้ผมลงมาช่างบอลเทอร์โบ
ช่างมันเถอะ
เออเขายูทูบเขาเบิ้งเลย เดี๋ยวดีโพดมาแรงอะไร โอ้โหเทอร์โบ
แม่แม่แม่ตลาดนั่นอะไร
อ่า ย่ำย่
โอเค ก็ลูกน้องช่างบอลแขนหักไปคนหนึ่งแล้วครับ เออ ก็ดูสภาพรถของแกครับ หัวขาดครับ
โอ้หัวขั้นเดี๋ยวบอกโอ้ย
เออ ซูมจะจะให้ดูอีกจ้ะ
อีเติมน้ำมันหรอไม่ต้องใช้ลูกมันหรอ
โอเคครับ
ต่ำข้างต่ำเนี่ย
ตัวตัวอะไรตายครับหรอ
โม่เราต่ำพ่อก็ตี
วันขโมงเลยครับ
น้ำมันหมดแล้ว
บ่แม่นน้ำมันเก่านี่มันบ่ติดนี่ ไม่พัดมูลบ่แบบคนนึงเนี่ย
หมุนแล้วเนาะ
จ้ะ มูลแล้วปลาไปพัด
หมุน
หมุน
มูลบ่
หมุนแล้วเนาะกูจะพูดต่อหน้าสิ
กระต่ายไม่รู้แล้วบัน
เดี๋ยว ยังบ่ใส่ข้าวบูดใส่ข้าวบูดเลยปลาที่หาเฮ็ดลูกเล่งระบบเล่ง
ระบบเร่งด้วยมั้ย ช่างบอลจะแพ้
ปลาคุณค่อยอัจฉริยะส่งไม่ปลามีอะไรที่น้ำของใหม่
โอ้
เป็นแบบ ให้คอยจุดระเบิดในตัวอันนี้ปลาเนี่ย
คอยจุดระเบิดในตัวว่างั้น
จะบอกว่าระบบใหม่ที่เขานำของมาใส่อะไรอีกว่า
ดัดแปลงครับ ดัดแปลง
ระบบใหม่ที่เขานำของมาใส่นี่
ไทยก๊อปปี้ไทยก๊อปปี้ ไทยก๊อปปี้อย่างเดียวครับ